Khaoded 77 วันนี้พาไปที่พระพุทธบาท นายอำเภอพระพุทธบาทสั่งการให้โรงงานคัดแยกขยะที่ไม่มีใบอนุญาตออกจากพื้นที่ ขณะที่ประชาชนคัดค้านการจัดตั้งโรงงาน นายมนัสพันธ์ดอนก้อนไพรนายอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เปิดเผยจากการที่มีพี่น้องประชาชนหมู่ที่ 7 ตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาท ร้องเรียนกรณีการจัดตั้งโรงงานคัดแยกขยะของห้างหุ้นส่วนจำกัด ASP Building อำเภอพระพุทธบาท เพราะเกรงว่าจะทำให้เกิดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมที่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ล่าสุดอำเภอได้บูรณาการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 7 จังหวัดสระบุรีสำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสระบุรีสำนักงานสาธารณสุขอำเภอพระพุทธบาท เทศบาลตำบลนายาว และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่สถานประกอบกิจการ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ 13 ไร่ บริเวณหมู่ที่ 7 ตำบลนายาว พบว่าห้างหุ้นส่วนจำกัด ASP Building ยังไม่ได้ยื่นขออนุญาตประกอบกิจการโรงงาน และยังไม่มีการติดตั้งเครื่องจักรสำหรับประกอบกิจการ และไม่พบคนงานจึงไม่เข้าข่ายตามพระราชบัญญัติโรงงาน พศ 2535 ขณะเดียวกันมีการนำเศษขยะมูลฝอยมากองเก็บไว้ภายในอาคารโรงงาน ดังนั้นจึงสั่งการให้ห้างหุ้นส่วนจำกัด ASP Building ได้ดำเนินการไปตามพระราชบัญญัติสาธารณสุข พศ 2535 และพระราชบัญญัติรักษาความสะอาด พศ 2535 และแก้ไขเพิ่มเติมโดยเฉพาะการขนย้ายขยะมูลฝอยทั้งหมดออกจากพื้นที่ภายใน 25 ตุลาคม 2566 นี้ เพราะนอกจากโรงงานดังกล่าวจะผิดกฎหมายแล้วยังทำให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้านนายโสพลเวชกรแกนนำชมรมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตำบลนายาวอำเภอพระพุทธบาท กล่าวว่าก่อนหน้านี้ห้างหุ้นส่วนจำกัด ASP Building ได้เชิญชาวบ้านหมู่ 7 และใกล้เคียงเข้าไปร่วมประชาคมเพื่อรับฟังความคิดเห็น ต่อมามีการจัดตั้งโรงงานประกอบกิจการ คัดแยกขยะวัสดุที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่ใช่ของเสียอันตราย และโรงงานประกอบกิจการที่เกี่ยวกับการนำผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมที่ไม่ใช้แล้ว ของเสียจากโรงงานมาผลิตเป็นวัตถุดิบหรือผลิตใหม่ โดยผ่านกรรมวิธีการผลิตทางอุตสาหกรรม ณ โฉนดที่ดินเลขที่ 37463 ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท เพื่อเป็นข้อมูลประกอบการขออนุญาตกิจการ โดยมีชาวบ้านร่วมลงชื่อเข้าร่วมประชุมจำนวนมาก แต่พบว่าการชี้แจงของสถานประกอบการไม่ชัดเจน จึงทำให้ชาวบ้านไม่พอใจและไม่ต้องการให้โรงงานมาตั้งในพื้นที่ ดังนั้นจึงขอขอบคุณนายอำเภอพระพุทธบาทที่สั่งการอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน อย่างรวดเร็วโปร่งใสและเป็นธรรม ขอขอบพระคุณ